วัสดีค่ะ
เลิศ เดี๋ยวเรามาแจกกระเป๋าของพี่แป๊ดนะคะ อวยพรพี่แป๊ดขอให้พี่แป๊ดมีความสุขค่ะ ขอให้รวยๆค่ะพี่แป๊ด
ขอให้รวยค่ะพี่แป๊ด
แล้วขอให้สวยสวยสวยค่ะพี่แป๊ด
แล้วขอให้สวยสวยค่ะพี่แป๊ด
ขอบคุณกระเป๋านะคะ
ขอบคุณกระเป๋านะคะ
แจกกระเป๋าเด็กๆก่อนค่ะพี่แป๊ดค่ะ มาทางนี้ลูกมารับก่อน
เอามาเอาเลย
เอาใส่ลูกเห็นบ่กล้องเอา
เห็นค่ะก็เห็นค่ะ
สวัสดีค่ะ เห็นอยู่บ่ลูกเอาเห็นเห็นเอา สวัสดีค่ะ เอามา อนุโมทนาบุญด้วยนะคะพี่แป๊ด ค่ะ แจกเลยค่ะ แจกเลยค่ะ ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ จ้า เอาเดี๋ยว เอาจ้า เอา จ้า เอา จ้า เบิดแล้ว ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ พี่แป๊ดค่ะ บ๊ายบาย ขอให้รวยๆสวยๆสวยๆมีความสุขมากนะคะ